วันที่ 13 มิถุนายน 2535 สิ้น พุ่มพวงดวงจันทร์ ราชินีลุกทุ่งที่กำเนิดจากหางเครื่องร้องประกวด เมื่อสุริยนต์ย่ำสนธยาหมู่นกกาก็บินมาสู่รังให้มาคิดถึงบ้านนาเสียจังป่านชะนี้คงคอยหวังเมื่อไหร่จะกลับบ้านนา เสียงเพลง นักร้องบ้านนอก ไวยพจน์เพชรสุพรรณแต่งให้พุ่มพวงดวงจันทร์ร้องดังกระหึ่มผ่านสถานีวิทยุต่างๆในเช้าวันที่ 14 มิถุนายน 2535 หลังข่าวการเสียชีวิตของเธอเมื่อคืนวาน วันที่ 13 มิถุนายน 2535 มีการประชาสัมพันธ์ออกมา พุ่มพวงดวงจันทร์ วันที่ 4 สิงหาคม 2504 ถึงวันที่ 13 มิถุนายน 2535 ชื่อจริงว่ารำพึงจิตหาร ชื่อเล่นพึ่ง ผู้ชอบร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจและเธอก็เหมือนนักร้องคนอื่นที่ใช้เวทีประกวดร้องเพลงงานวัดเป็นหนทางเข้าสู่วงการ โดยใช้ชื่อว่าพึ่งสองพี่น้อง พึ่งนไรอ้อย ปี 2518 ขณะมีอายุได้ 15 พุ่มพวงร้องเพลง สาวสวนแตง ของผ่องศรีวรนุชและชนะเลิศนักร้องฝ่ายหญิงที่งานวัดท่าเรือ อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีรำพึงจิตหารพ่อของพุ่มพวงจึงพาเธอไปฝากเป็นหางเครื่องในวงดนตรีของไวยพจน์เพชรสุพรรณที่มาทำแสดงที่วัดท่ามะกาในเวลานั้น ระหว่างที่อยู่วงดนตรีของไวยพจน์ พุ่มพวงทดลองร้องเพลงหน้าเวทีครั้งแรกในงานประจำปีที่ตลาดลำนารายอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีต่อมาไวยพจน์แต่งเพลง แก้วรอพี่ ให้พุ่มพวงร้องบันทึกเสียงเป็นครั้งแรกโดยใช้ชื่อว่า น้ำผึ้งเมืองสุพรรณ และที่นี้อีกเช่นกันที่พุ่มพวงได้พบรักกับธีรพลแสนสุขสามีคนแรกซึ่งเป็นนักดนตรีอยู่ในวง ต่อมารุ่งโพธารามนักร้องรุ่นพี่ชักชวนให้แยกมาตั้งวงดนตรีเอง ด้วยการสนับสนุนของมนเมืองเหนือและมีการเปลี่ยนชื่อจากน้ำผึ้งเมืองสุพรรณเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์ แต่กิจการวงดนตรีไม่ประสบความสำเร็จและต้องเลิกไปในที่สุด แต่พุ่มพวงไม่ถออดใจเธอตั้งวงดนตรีอีกเป็นครั้งที่สองแต่ก็ขาดทุนจนเลิกกิจการไปพุ่มพวงจึงหันมาเป็นนักร้องประจำวงของสอนเพชรสอนสุพรรณและขวัญชัยเพชรร้อยเอ็ด พุ่มพวงเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นเมื่อไปทำงานกับบริษัทเสกสรรจำกัดของประจวบจำปาทองแต่ที่เรียกว่าโด่งดัง คือปี 2525 เมื่อมาอยู่บริษัทอโซนาโปรโมชั่นโดยมีลพบุรีรัตน์ชื่อจริงวิเชียรคำเจริญ ครูเพลงชื่อดังแต่งเพลงให้ ประยงชื่นเย็นและอเนกรุ่งเรืองเรียบเรียงดนตรีทำให้เพลงสาวนาสั่งแฟน นัดพบหน้าอำเภอ กระแสเข้ามาซิ อื้อหือ หล่อจัง ห่างหน่อยถอยนิดและอื่นๆดังระเบิดไปทั่วประเทศ กล่าวได้ว่าเพลงที่พุ่มพวงเป็นร้อง ลบแต่ง ประยง อเนกเรียกเพลงไหนเพลงนั้น ดัง ติดหูคนฟังหมดผลงานของทั้งสามคนจึงทยอยออกมาอีกมากมาย เช่นตั๊กแตนผูกโบ เงินน่ะมีไหม ขอให้รวย หนูไม่รู้ คนดังลืมหลังควายและอื่นๆ จังหวะนี้เองพุ่มพวงตั้งวงดนตรีพุ่มพวงดวงจันทร์อีกครั้งคราวนี้เธอประสบความสำเร็จทางธุรกิจเพลงและวงดนตรี ทุกอย่างไปด้วยยกเว้นชีวิตครอบครัวประมาณปี 2526 พุ่มพวงตัดสินใจแยกทางกับธีรพลแสนสุขในปีเดียวกันนี้เองที่พุ่มพวงเริ่มอาชีพ นักแสดง ผลงานเรื่องแรกชองเธอคือ สงครามเพลง ของฉลองภักดีวิจิตรมีเพลงประกอบชื่อ ดาวเรืองราวโรย ที่ลพบุรีรัตน์เป็นผู้แต่งให้พุ่มพวงร้องในเรื่อง หลังจากนั้นก็มีอีกหลายเรื่องเช่นผาโลกบันเทิง ปี 2526 สาวนาสั่งแฟน ปี 2527 มนรักนักเพลง ปี 2528 อาจารย์เด๋อเจอพุ่มพวง ปี 2528 และอื่นๆ การเข้าวงการแสดงทำให้พุ่มพวงได้พบกับไกรสอนแสงอนันต์ สามีคนที่สอง ที่มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนคือชื่อ น้องเพชร ซึ่งเข้ามาเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์ให้พุ่มพวง เขาได้สร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับพุ่มพวง ด้วยการนำวงดนตรีของพุ่มพวงเปิดคอนเสิร์ตการกุศลหน้าพระพักตร์พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศพระอิสริยยศขณะนั้นที่ห้องนภาลัยโรงแรมดุสิตธานีเมื่อปี 2529 ซึ่งถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการลูกทุ่งไทย พุ่มพวงยังเป็นนักร้องลูกทุ่งหญิงคนเดียว ที่เดินทางไปเปิดการแสดงที่สหรัฐอเมริกาตามคำเชิญของแฟนเพลงแดนไกลบ่อยที่สุด สถิติจากการจำหน่ายเพลงของคนไทยในลอสแองเจลิส ปี 2533 ถึง 2534 แจ้งว่ามียอดจำหน่ายสูงสุดถึง 1 ล้านตลับ ขณะที่พุ่มพวงกำลังโด่งดังเรื่องการงาน สุขภาพเธอกลับย่ำแย่ มีนาคมปี 2534 พุ่มพวงป่วยเป็นโรคไตอาการรุนแรงจนต้องส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาล ต่อมามีการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลแพทย์ตรวจพบว่าพุ่มพวงป่วยเป็นโรค SLD หรือโรคลูปัส โรค SLE เป็นโรคในกลุ่มข้ออักเสบและเนื้อเยื่อเกี่ยวพันชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นผลจากความผิดปกติในระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำให้ร่างกายสร้างสารโปรตีนชนิดหนึ่งต่อต้านเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายตนเองและเกิดปฏิกิริยาภูมิคุ้มกันที่เป็นพิษต่ออวัยวะขึ้น แพ้ภูมิตนเองทำให้มีอาการและอาการแสดงได้กับทุกระบบในร่างกาย วันที่ 13 มิถุนายน 2535 พุ่มพวงที่มีอาการป่วยเรื้อรังและญาติญาติเดินทางไปนมัสการพระพุทธชินราช ที่วัดพระศรีมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกพุ่มพวงเกิดหมดสติกระทันหันจนต้องนำส่งโรงพยาบาล แต่อาการก็ไม่ดีขึ้นสุดท้ายเธอก็เสียชีวิตลงในค่ำคืนนั้น งานศพของพุ่มพวงจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่สมเกียรติที่วัดทับกระดาน อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีมีแฟนเพลงนับแสนเดินทางจากทั่วประเทศมาอำลานักร้องในดวงใจของพวกเขา ที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับคงเหลือแต่ผลงานเพลงของเธอที่ฝากไว้ให้แฟนๆ ซึ่งเป็นเพลงของพุ่มพวงนำเสนอภาพใหม่ของคนบ้านนอกที่ต่างไปจากเดิมที่มักจะอมทุกข์ เจียมตัว ไม่ค่อยมีหวัง ถ้าเป็นผู้หญิงก็น้ำตาเช็ดหัวเข่า ฟูมฟายท้อแท้และอื่นๆแต่ คนบ้านนอก ในเพลงของพุ่มพวงมีความมุ่งมั่นพร้อมจะฝ่าฟันต่อสู้ให้ถึงจุดหมาย แม้จะลำบาก เจ็บปวดและอื่นๆ ดังที่เธอเคยบอกเราว่า เมื่อสุริยนต์ย่ำสนธยาจะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรามี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่นักร้องบ้านนอกคนนี้จะกล่อมน้องพี่และแฟนเพลง